ตอนที่หนึ่งเริ่มงานเขียนแบบนะครับ เราคุยงานกันยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีแบบแปลนมาคร่าวๆแล้ว คือตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็คัดลอกออกมานะครับ รอบหนึ่งคือให้มันเป็นไปตามงบนะครับ การทำราคาของเรานะครับ เป็นไปตามแบบบ้านและรายการวัสดุอยู่นะครับ ก็คือผมยังไม่ได้ทำราคาแบบตีเหมาเป็นตารางเมตร คือยังไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อนำเสนอราคาอะไรออกไปแล้วเนี่ย ทางเจ้าของบ้านมีการเพิ่มนะครับ ในส่วนของบ้านด้วยนะครับ บ้านหลังนี้นะ จาก หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีอ่า สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว หนึ่งพื้นที่ซักล้าง แล้วก็ หนึ่งห้องเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือมีครบเลยนะครับ แต่ว่าเราแบ่งอย่างนี้ครับ ในส่วนของ หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตรแรกเนี่ยเป็นหลังคาทรงปัญญานะนะครับ แล้วก็ส่วนอีก สี่สิบ ตารางเมตรด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นหลังคาเมทัลชีตไปนะครับรอติดตามกันได้นะครับ เมื่อจบงานเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดของงานเนี่ยของผมนะ นัดคุยอย่างเดียว คุณจะสามารถนะครับดูในส่วนของสัญญางานนะครับ รายการวัสดุนะครับ งวดงานต่างๆนะครับ ของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น แปด งวดนะ ดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจสร้างบ้านกับทางเราได้นะครับ ถ้าโอเคแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคิวก่อสร้างนะครับ วันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ แล้วก็ผมได้สั่งในส่วนของเสาเข็มมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะเตรียมงานตรงนี้นะครับ เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบคุณทางคุณบอสแล้วก็คุณโบนะครับ ที่ไว้ใจนะครับ สร้างบ้านกับทาง The Preim House นะครับ หลังจากที่ติดตามผลงานกันมานาน สวัสดีครับ